โมโคเซ่ Poly Hydroxy Acid
ตัวนี้เนี่ยก็คือมันทำหน้าที่เหมือนผลัดเซลล์ผิวทำให้รอยดำรอยจากสิวนั่นน่ะจางลง แม่ฝนก็ทดลองใช้อยู่หน้าตรงบริเวณที่เป็นฝ้าเนี่ยก็ใสขึ้นด้วย
เพราะว่าอีไม่ชอบพวกทรีทเมนต์ AHA อะไรที่มันแรงๆ อยากหาอะไรที่ผลัดเซลล์ผิวได้จริง แล้วก็ ไม่ต้องมาแสบทรมานดีเกินตัวนี้แหละ
เป็นเหมือนน้ำไม่เหนียว มันก็แบบลื่นๆอะไม่หนักหน้า นะคะ ก็สามารถทาให้ทั่วใบหน้า
เราก็จะไม่ระคายเคืองรับประกันได้ว่าคนผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถผลัดเซลล์ผิวได้เหมือนคนอื่นแล้ว ถ้าเราสามารถผลัดเซลล์ผิวได้อย่างรวดเร็วเนี่ยหน้าเราก็จะใสหากันดูนี่
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร 0846132424 หรือ www.mokose.com
ไปสวีทที่ไหนมาคะ
ก็ไม่ได้ไปไหนไกลเลยนะครับ จริงๆก็อยู่แค่เนี้ยแหละครับในกรุงเทพทั่วไปครับ
แต่เป็นคู่สวีททั่วโลกหรือเปล่าคะ แบบได้ฉายาทั่วโลกแล้ว
ก็ <chuckles> จริงๆก็ไม่ได้ทั่วโลกหรอกครับมันก็คือเป็นที่ที่แบบบางทีเราอาจจะไม่เคยไปแค่นั้นเองจริงๆก็ไม่ได้ไปเยอะมากมายเลยครับ
ไปที่ไหนมาบ้างคะ
ที่ไปที่เพิ่งกลับมาก็จะเป็นอิตาลีฝรั่งเศสอะไรประมาณนั้นนะครับ
ช็อปเยอะเลยใช่ไหมครับพี่
ก็ไม่ได้ถึงกับช็อปเยอะมากเป็นทริปแบบไปทานอาหารไปพบญาติมากกว่าแล้วก็เป็นการขับรถท่องเที่ยวไปในหลายๆเมืองครับก็ไม่ได้เน้นช็อปอะไรสักเท่าไรครับ
เห็นปีนี้ว่าไปหลายประเทศไปบ่อยมาก
ใช่ครับแต่ว่าก็พอแล้วครับพักแล้วเดี๋ยวจะเดินทางในประเทศกันแล้วครับ
ช่วงนี้เห็นเติมความหวานกันบ่อยมากนะคะพี่อ้ำ
พร้อมอะไรหรือเปล่า
ใกล้จะมีข่าวดีหรือเปล่าคะ
ก็ ไม่ได้เรียกว่าใกล้จะมีข่าวดีเป็นเพียงแต่ว่าเวลามันได้ไงก็ไปกันไม่ได้คิดถึงว่าใกล้จะมีข่าวดีแล้วก็เลยต้องไปเที่ยวไปเดินทางกันบ่อยครับ
แต่ว่าหนังสือก็แซวว่าแบบหาฤกษ์แต่งแล้วอะไรเงี้ยได้แต่งปีหน้าชัวร์เลยอะไร
มีหนัง
อันนี้ยังบอกเรื่องเวลาไม่ได้แต่ก็ <clears throat> ได้มีการวาง plan ได้มีการดูๆไปอย่างเรื่อยๆอะครับไม่ได้แบบว่ายังไม่ได้เจาะจงวันหรือว่าช่วงเวลาที่แน่นอนครับ
ที่เขาบอกว่ามีการเร่งหาฤกษ์ในปีหน้านี่จริงใช่ไหมคะพี่อ้ำ
ก็จริงๆก็ไม่ได้เร่งหาฤกษ์เอาเป็นว่าฤกษ์1คือฤกษ์สะดวก2ฤกษ์ดีแค่นั้นเองครับ
ปีหน้าชัวร์
อย่างพี่แอนบอกว่าปลายปีหน้าแต่เราคู่เราก่อนพี่แอนก็บอก
ของแอนเหรอปลายปีหน้าเป็นไปไม่ได้
ของพี่แอนปลายปีหน้า เหมือนพี่แอนเขาแซวมาว่าให้พี่อ้ำก่อน
อย่างนั้นแล้วว่ากลางปีหรือเปล่าก่อนกลางปี
คือเอางี้ถ้าผมแต่งก็คุณแอนก็ต้องแต่งอะเอาง่ายๆเออก็ต้องไปเร่งเขาอะครับ ครับ
ตอนนี้หาฤกษ์ไปถึงไหนแล้วคะพี่อ้ำคะมีการไปตระเวนไปตามวัดต่างๆหรือมีสินแสประจำมีหมอดูประจำอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีอาจารย์ที่นับถือก็จะดูเรื่องฤกษ์ว่าเวลาเราจะทำงานทำอะไรต่างๆก็จะดูเป็นประจำแต่ว่าเรื่องของฤกษ์ว่าฤกษ์ถึงขนาดนั้นเนี่ยยังไม่ได้ดูครับเป็นแค่ช่วงเวลาคร่าวๆก็คือช่วงเนี้ยคือ1ต้องเอาฤกษ์สะดวกก่อนเพราะว่างาน มันยังต้องสะสางให้เสร็จครับ
จะสะดวกประมาณไหนดีคะพี่อ้ำคะ
ก็นี่อันนี้ก็บอกไม่ได้คือบางทีอาจจะเร็วกว่าที่คาดการณ์กันไว้หรือบางทีอาจจะช้าการกว่านั้นก็ได้ครับ
แล้วพี่อั้มได้ไปหาผู้ใหญ่พี่นัทอย่างเป็นทางการ
<clears throat> ก็ได้มีคุยกับผู้ใหญ่กันไปแล้วครับคุยกันไปแล้วบ้างครับ
ดูเหมือนเราถูกจับจ้องถึงเรื่องแต่งงานบ่อยมากในปีนี้
เบื่อไหมอ้ำ
<chuckles>
เอาง่ายๆเลยเบื่อไหมจ๊ะ
อืมเบื่อไหมเหรอ ก็ <tsk> ไม่ถึงกับเบื่อหรอกครับแต่ว่าคือของทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องความสัมพันธ์เรื่องเลิกระยะเวลาเราไม่สามารถมีคำตอบได้ทุกๆวันเพราะฉะนั้นบางทีเราจะคิดในช่วงระยะเวลาหนึ่งคำตอบมันอาจจะมาในช่วงเวลาข้างหน้าก็ได้บางทีเราก็ไม่ได้มีการอัปเดตกันอยู่ตลอดเวลาถามว่า <clears throat> มันเป็นเรื่องที่ดีที่คนถามที่คนตั้งใจและคนก็อยากเห็นซึ่งอันนั้นเราก็เข้าใจมันก็เป็นสิ่งที่ดีครับ
ผู้ใหญ่มีช่วยเร่งหาฤกษ์ให้ด้วยไหมครับคุณพ่อคุณแม่
ก็มีครับก็มีช่วยๆกันดูครับมาช่วยกันดู
แล้วอย่างในใจเราไม่มีเหรอแบบ ในใจที่แบบนอกจากเรื่องสะดวกแล้วมันต้องมีแบบวันหรือจะวันครบรอบหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบในใจคิดเอาไว้เป็นกิมมิคเก๋ๆ
คือจริงๆผมเป็นคนที่แบบคือถ้ามีอะไรในใจปุ๊บผมจะทำเลยทำก่อนแล้วค่อยบอกคนอื่น
อืม
ก็จะเป็นอย่างเงี้ยคือบางทีมันก็เลยรู้สึกว่าคือเราไม่ชอบคิดก่อนแล้วก็
อืม
มาบอกแล้วค่อยทำอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นก็อยากให้ค่อยๆดูกันไปเดี๋ยวถ้ามันมีเรื่อง <clears throat> มีอะไรเป็นข่าวดีขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะได้รับทราบกันในระยะเวลาที่ ไม่ต้องเตรียมตัวกันนานอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ไม่เซอร์ไพรส์ใช่ไหมแบบไม่เซอร์ไพรส์นักข่าวไม่เซอร์ไพรส์เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
มา
ก็
ใส่พันแรกเนี่ย
ไปมาแลบ
ก็เพื่อนผมเซอร์ไพรส์ก็ต้องไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์กว่านั้นแล้วอะครับ <chuckles> อืม
แล้วอย่างล่าสุดพี่นัทเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าเหมือนประมาณว่าถ้าแต่งงานแล้วเขายังไม่พร้อมมีลูกเหมือนกันพี่อ้ำว่าไง
อันนี้ก็ต้องแล้วแต่คุณนัทเลยอันนี้ผมก็ไม่เคยได้ฟังคำสัมภาษณ์อันนี้นะครับก็ไม่เคยได้คุยกันเรื่องนี้เหมือนกัน ก็ต้องแล้วแต่ความพร้อมความสะดวกเพราะมันเป็นเรื่องของคนสองคนถ้าอีกคนหนึ่งไม่พร้อมก็คงต้องฟังกันครับ
แต่ใจจริงเราอยากมีลูกไหมครับถ้าเกิดถึงวันแต่งงานจริงๆแล้วเลย
ก็อยากมีครับอยากมีครับ ครับ
เรียกว่าว่างๆนี่เราไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลย
ก็ไปด้วยกันตลอดครับก็จริงๆก็เป็นทั้ง เพื่อนช่วยดูแลความรู้สึกช่วยดูแลหลายๆเรื่องด้วยกันครับ ขอบคุณนะครับ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว